เดี๋ยวโชว์หน่อยสภาพบอร์ดเป็นยังไง
เออข้างนอกนี้ฝุ่นเยอะ <laughs> สุด
เห็นคือแบบว่า <laughs> เน่ามากเขาออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดเบรกรถยนต์มีส่วนประกอบที่คล้ายกับตัวเซิร์ฟสเก็ต
ๆเนี่ย อ๋อ โหมันแรงจริงด้วย
สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Sprint's Memories ครับ
ผมพี่อู๋นะครับ
ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับพี่อู๋
อ่า
สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ได้มาเยี่ยมพี่อู๋ที่บ้านนะแล้วก็ได้เห็นเซิร์ฟสเก็ตของพี่อู๋ตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวในตำนาน
ใช่
ตัวนั้นก็คือตัว เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
นะครับซึ่งตัว เจ็ดเจ็ด เนี่ยกำลังจะกลายเป็นตำนานจริงๆเนื่องจากทางเพจ Earthface นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของประเทศไทยเนี่ยก็ได้มาประกาศว่าตัว Smoothstar Toledo เจ็ดเจ็ด เนี่ย กำลังจะกลายเป็นตำนานแล้วเนื่องจากจะยกเลิกการผลิต
คือเขาเลิกผลิตทั้งทั้งโลกเลยใช่ไหม
เขาเลิกผลิตไปเลยทั้งโลกเลยก็คือจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็เลยประกอบกับ
เออ
ช็อกไปหนึ่งดอกเรื่องที่ทาง Earthface ประกาศว่า ตัว เจ็ดเจ็ด เนี่ยกำลังจะยกเลิกการผลิตแล้วก็ช็อกดอกที่สองก็คือเห็นสภาพบอร์ดของพี่อู๋เดี๋ยวโชว์หน่อยสภาพบอร์ดเป็นยังไง
เออ ก็ก็เล่นทุกวันแล้ว
โอ้โห
ข้างนอกนี้ฝุ่นเยอะ <laughs> สุด
เห็นคือแบบว่า <laughs> เน่ามาก
ๆเนี่ย
เน่ามากแล้วก็เสียงดังมากพี่อู๋ลองโยกลองโยกดูเสียงแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตก็คือเห็นแบบเอ้ยมันไม่ไหวแล้วพี่อู๋ต้องทำความสะอาดใหญ่แล้ว
เออ
นะครับก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาอาสาทำความสะอาดให้พี่อู๋เป็นเหมือนกัน ล้างเครื่องยกใหญ่เลยนะครับแล้วก็ วันนี้พอดี
จับนิดเดียวฝุ่นติดเลยเนี่ย
<laughs> คือแบบเน่ามากเลยแบบจับทีมือดำนะครับไหนๆก็ จะมาทำความสะอาดให้พี่อู๋แล้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแล้วก็วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำด้วย
อืม
ซึ่งเป็นตัวที่ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับดีดีที่สุดที่ผมเคยแนะนำมาแล้ว
มันดียังไงอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำความสะอาดเบรกรถยนต์นะครับเดี๋ยวงงว่าทำไม ใช้ตัวนี้ในการมาทำความสะอาดเซิร์ฟสเก็ตนะครับ
นั่นสิ
เนื่องจากตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดเบรกรถยนต์ซึ่งเบรกรถยนต์เนี่ยก็ดันมีส่วนประกอบนะครับที่คล้ายกับตัวเซิร์ฟสเก็ต
อ๋อ
ก็คือตัวเบรกเนี่ยทำจากเหล็กแล้วก็ตัวพวก bushing ต่างๆที่อยู่ในตัวเบรกนะครับก็ทำจากยางธรรมชาติแล้วก็ยูรีเทนซึ่งเหมือนกับ
อืม
bushing ของเซิร์ฟสเก็ตเลยนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาทำความสะอาดเนี่ยจะไม่กัดลูกยาง แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยาอะไรกับเหล็กตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเลยพวกน้ำมันอเนกประสงค์ทั่วไปเนี่ยมันจะอาจจะทิ้งพวกคราบน้ำมันอะไรไว้ทำให้การหืล่อลื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เต็มที่
อืม อืม อ ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ย มันระเหยได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อนี่คือข้อดีมันเลย
ก็คือฉีด ข้อดีเลยไม่เกินสิบวิฉีดปื๊ดระเหยเลยตัวนี้ก็คือแบบจะแห้งๆเนียนๆเลยแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเรามาหล่อลื่นกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ แห้งไวนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ ตัว
เออ
ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ไอ
ไอตัวหลอดอะ
ไอตัวหลอดนั่นอะ
เออตัวหลอดเนี่ยที่ปกติเราเราจะชอบทำหายอะ
ปกติ ใช่ใช่
แล้วก็ชอบหาว่ามันอยู่ไหน
หาไม่ค่อยเจอ
แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาสกอตเทปมาแตะแปะตามกระป๋องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
อันนี้ไม่ไม่ต้องเลยเขามีเอ่อมาให้ในหัวแล้วเรียบร้อยก็คือเปิดเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ
อืม อืมเออดีแฮะ
ตัวนี้ ก็ฉีดได้เลย ไม่ต้องมาห่วงเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยละตัวนี้ก็อีกอย่างข้อดีคือมันแรงมาก
แรงแรงแรงยังไง
คือแรงฉีดได้เป็นเป็นเมตรเลยครับ
เป็นเม็ด
ก็คืออันนี้เขาควรระวังนิดนึงเวลาฉีดมันอาจจะแรง แล้วพอแรงปุ๊บมันอาจจะเอ้ยคนบอกเอ้ยทำไมมันหมดไว เพราะว่ามันแรงเราต้องค่อยๆฉีดค่อยๆใช้นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้
คือกดเบา
กดเบาๆ ตัวนี้ก็กลิ่นไม่แรง นะครับ แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยาอะไรต่อผิวหนังหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แต่แนะนำนิดนึงก็มันพวกอุปกรณ์นั้นน้ำมงน้ำมันหรือว่า
ๆอืมอืม
พวกที่เป็นสารเคมีอะถ้าใส่ถุงมือได้ก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็รีบล้างมือนะครับ
อืมอืม
เราทำการคลีนแล้วทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ต่อไปอย่าลืม เรื่องการ ลูบหรือการ
หล่อลื่น
เคลือบ หล่อลื่นอ่าหล่อลื่น
อ่า
ตัวนี้ TRW Brake ตัวจาระบีตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับ หล่อลื่น ชิ้นส่วนที่อยู่ในเบรกเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนที่เหมือนกับเซิร์ฟสเก็ต
อือฮึ
นะครับ ตัวนี้ก็
อืม
Made in เยอรมันเหมือนกัน แบรนด์เดียวกันเลย
พี่ถามนิดนึงเนี่ยไอตัวเนี่ยมันต่างยังไงกับพวกที่น็อตเคยแนะนำวะ
คือที่ผมแนะนำตัวที่ฮิตๆกันนะครับ
อ่า
ตัวนี้ จะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยเป็นจาระบีขาว แล้วก็
อ๋อคือไม่กัดเหมือนกัน
ไม่กัดตัวเนี้ย
อ่าไม่กัดยา
กลิ่นก็ไม่มี
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ได้แบบนานเลยเห็นหลอดเล็กแค่นี้นะครับ คือหลายๆคนนะอาจจะยังไม่รู้
อือฮึ
ว่าตัว product พวกนี้สามารถเอามาใช้กับเซิร์ฟสเก็ตได้ แต่ที่เมืองนอกนะครับมีการใช้กันมาก่อนหน้านี้
อ๋อ
ซึ่งผมก็ได้ลองเบื้องต้นแล้วของตัวเองก่อนที่จะมาทำความสะอาดให้พี่อู๋เนี่ยนะครับ
อืม
ถือว่าดีเลยนะครับในตัวที่ผมเคยแนะนำมานะครับ แล้วก็หาซื้อได้ค่อนข้างง่าย ก็คือตอนนี้ก็ใน Shopee Lazada ก็คือลองกดเข้าไปดู ลองดูหลายๆร้าน มีทั้งร้าน Official นะครับทาง
อืมอืมเออน่าสนใจ
Shopee Lazada แล้วก็ทางเพจของทาง TRW
อืม
นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสาธิตนะครับ ในการทำความสะอาดเบื้องต้นให้ดูว่ามันดียังไงนะครับ ส่วน ในคลิปนี้ผมอาจจะทำแบบเร็วๆ ถ้าคนที่อยากดูแบบเต็มๆ ดูแบบช้าๆ หรือว่าดูแบบละเอียดๆเนี่ย ให้กลับไปดูคลิปเก่า
เรา
ซึ่งวิธีการเหมือนกัน
เคยทำมาแล้วเนาะ
ผมเคยทำไปแล้วตัว
อ๋อ
เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเราไป สาธิตวิธีการทำความสะอาดกันเลยแล้วกันครับ
ครับ
ทีนี้เราจะมาเริ่มในการฉีดทำความสะอาดแล้วนะครับ ผมจะไม่เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรออกเลยนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าตัวนี้มันแรงขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเค ข้อดีที่บอกก็คือเห็นไหมตัวนี้ มันมีหัวในตัว มีหลอดในตัว ไม่ต้องมานั่งหาหลอดนะครับ เดี๋ยวผมแยกชุดไว้นะครับสำหรับ ตัว truck หน้า truck หลังนะครับ ก็คือจะแยกไว้กันกันงงๆนะ โอเค ตัวนี้สามารถฉีดได้ทั้ง bushing น็อตอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อืม อืม
โอ้โหมันแรงจริงด้วย
ว้าว ดูดิ โอ้โห ฝุ่นแบบกระจายเลย อันนี้แรงมากเห็นไหมครับแป๊บเดียว มาระเหยออกแล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะ ใช้ทิชชู่หรือใช้ผ้าเช็ดนะครับหลังจาก ที่เราฉีดออกไปแล้วนะครับนี่นะครับมันก็จะแห้งเลย อืม
โอ้ยกระเด็น
มันแรงมาก
กระเด็นเข้ากล้องเนี่ย
<laughs>
<laughs> แรงไงแรงแรง
แรงจัด ดูดิมันแห้งไวมากเลย ดูดิคราบสิ่งสกปรกคราบจระบีเก่าคราบน้ำมันอะไรพวกนี้ สกปรกไปหมดแต่ว่า ให้เพื่อนๆรีบเช็ดนิดนึงนะเพราะว่าตัวนี้มันจะแห้งไวมากนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนการประกอบแล้วก็ การทาจระบีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวทักกลับเข้าไปกันนะครับโดยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวจระบีขาว นะครับวันนี้เราใช้เป็น TRW จระบีเบรกสีขาวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อก่อน
อืม
นะครับ นี่ตัวเนื้อก็จะเป็นขาวใส นะครับ นี่ขาวใสไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ล้างออกง่าย
อืม
ตัวนี้ก็เป็นเกรดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทาไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยิ้มนะครับ อย่างที่บอกก็คือทุกจุดสัมผัสเหล็กกับเหล็กมันทำให้เกิดเสียง เหล็กกับลูกยางก็ทำให้เกิดเสียงถ้ามันฝืดนะครับ
เออ
ผมจะทาไปหมดทุกส่วน
ใช้แบบปริมาณประมาณเม็ดถั่วเขียวเนี่ยเนาะ
เม็ดถั่วเขียวทาแบบไม่เยอะนะครับ
เออ
พวกนี้เราเอามาทำบ่อยๆได้นะครับ
พี่ทาซะชุ่มเลย
<laughs> ข้อดีของการทาชุ่มก็คือ ลื่น
อืม
แต่ว่าข้อเสีย เปลืองกับ ดูดฝุ่นสกปรก
อืมเออไอเนี้ย ถ้าพลิกหน้าหลังอะมีผลไหม
ไม่มีผลตัวนี้ได้หมดครับมันจะเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
สำหรับตัวนี้นะเหมือนกัน
เออเออ
อ่าตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้ประกบ ปุ๊บ อ่า ลูกปืน เล็กนะก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะ นิดนึงอ่ะ หล่อลื่นจระบีไป นะครับในส่วนที่เป็นลูกปืนที่มันต้องทำการหล่อลื่นนะนะครับแล้วก็ตัวเหล็ก อันนี้มันจะมีติดมืออยู่แล้ว พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เอาทาได้เลยนะครับประกบไป อ่าเสร็จปุ๊บ
อืม
ตัวนี้มันจะมีร่องของมันอยู่แล้ว ระวังมันไหลนะครับตัวนี้นิดนึง อ่าเราใส่แหวนเข้าไปแล้วก็จะเป็นตัวน็อต
กันคาย
อ่าตัวนี้ใช้กับตัว ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็หมุนอันนี้ตามเข็ม หมุนให้ตึงมือนะครับอย่าแน่นมาก หมุนให้ตึงมือนะครับ แล้วก็ลองขยับดูอันนี้มันจะฝืดนิดนึงแสดงว่ามันแน่นเกินไปนะครับ แล้วก็จะคลายออกนิดนึง อ่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาประกอบตัว truck หน้านะครับที่เป็นตัว truck ที่ติดกับล้อนะ กับน็อต kingpin นะครับตัวนี้เราจะประกอบ ตัว truck เข้าไปก่อน ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ ตัวแหวนรองตัว bushing นะครับตัวนี้ผมก็จะทาจาระบีบางๆกันนะ เหล็กกับเหล็กนะครับตัวนี้ฐานตัวใหญ่นะครับใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ตัว bushing นะครับ ทรงกลวยของตัว เจ็ดสิบเจ็ดนะครับของ Smoothstar จะทรงแปลกๆนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ทาหล่อลื่นตัวนี้ก็ทาไป
อืม
เออนะครับ แล้วก็ตัว pivot ตัวนี้ก็อัดจาระบีเข้าไปตัวนี้
แล้วถ้าโคน ไอ้ ยางมันเสียมันหาอย่างอื่นเปลี่ยนได้ไหม
เอ่อมันมีตัวเทียบเทียบได้
อืม
แต่ว่ามันก็จะไม่ตรงเป๊ะๆก็ลองเทียบขนาดได้นะครับ
อืม
ผมลองแล้วได้เหมือนกัน
อ๋อ
เลือกขนาดความแข็งความอันนี้ได้แต่ถ้าถามว่าตรงรุ่นเลยมัน ยังไม่มีขาย แต่ว่าสามารถไปซื้อตัวเทียบได้นะครับอันนี้ผมก็จะทา จาระบีเข้าไปในร่อง ของไพวอตนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ ตัว ทักเข้าไปนะครับ บุชชิ่ง ตัว เล็กนะครับ อ่าโอเค ก็เอาตัวเป็นเป็นทรงกลวยนะก็เอาตัวที่มัน เล็กกว่าเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ใส่แหวนเข้าไป เอานิ้วประคอง นะครับเราจะค่อยๆประกอบจากตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปประกอบกับทักตัวหลักนะครับ โอเคแล้วก็ ขันเข้าไปตัวนี้จะใช้ Skatetools นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะประกอบกลับเข้าไปแล้ว นะครับ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาน็อตตัวนี้ขันเข้าไป เสร็จแล้วอันนึง ทีนี้เดี๋ยวทักหลังก็เหมือนกันกับทักหน้าครับเดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนะครับ ก็เราก็หล่อลื่นกันครบแล้วทุกจุดนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะประกอบกันนะครับก็ใช้ไม่เยอะ นี่ยังยี่สิบห้ากรัมนะครับ ยี่สิบห้ากรัมก็ใช้ได้โอ้โห น่าจะเกือบร้อยแผ่นอะหลอดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วยี่สิบห้ากรัม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะประกอบกลับเข้าไปนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้สาธิตในคลิปนี้ก็คือตัวลูกปืนนะครับตัวลูกปืนเนี่ยสามารถใช้ตัว นี้ นะครับ ล้างได้นะครับโดยแกะออกมาถ้าใครอยากจะ ล้างลูกปืนก็ไปชมคลิปเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับสาธิตวิธีการล้างลูกปืนนะครับใช้ตัวนี้ล้างได้ ถือว่าหมดจดเลยนะครับไม่ทิ้งคราบน้ำมันแล้วก็ ตัวที่ผมชอบใช้แนะนำนะครับก็คือตัว Speed Cream ของโบนนะครับ หลังจากที่ล้างไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมใช้ประจำนะ ตัวนี้นะครับ คู่กันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ล้อกันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง feeling นะครับว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดและหล่อลื่นแล้วเนี่ย feeling ในการเล่นจะเป็นยังไง เหมือนเดิมไหมและดีขึ้นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างพี่โอ
อืมคือแบบมันเหมือนบอร์ดใหม่เลยอ่ะ
เหมือนบอร์ดใหม่เลยนะ
เออลื่นปลื้ด
ก็ ก็เมื่อกี้ได้ในคลิปนะครับ ได้สาธิตการถอดล้างทุกชิ้นส่วน ซึ่งมันล้างได้ค่อนข้างจะหมดจดเลยนะครับ แล้วก็เราหล่อหล่อลื่นไปทุกส่วนนะ
ใช่ ใช่เมื่อกี้พี่ก็ได้ล้างลูกปืนเองด้วยแต่ก็ไม่ได้มีเราไม่ได้ถ่ายไว้เออ
ก็ ใช่ ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันมัวแต่ประกอบ ตอนแรกก็ลูกปืนของพี่อู๋ค่อนข้างจะฝืด แล้วก็ฉีด คือใช้เวลาเร็วมากจนจนถ่ายไม่ทันนะ
เออ <laughs> ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้โม้นะก็คือแบบ
เออ เฮ้ยแต่เร็วจริงเร็วจริง
คือลูก เร็วจริงคือฉีดปุ๊บแล้วมันแห้งเลยปกติต้องแบบปล่อยให้มันน้ำมันระเหยออกตัวนี้ไม่มีน้ำมันก็ฉีดปุ๊บ
ใช่ใช่ ก็ ฉีดปุ๊บก็เอามาตั้งบนทิชชู่ใช่ไหม
ครับ ก็อย่างนี้ครับเห็นนะลื่นปื๊ดเลย
เมื่อกี้ลากนี่ดังแกะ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 เลยนะ
ใช่ตอนแรกผมคิดว่าลูกปืนแตกนะมันไม่แตก
เออ เออไม่แตกฝุ่นฝุ่นฝุ่นไปติด
ก็คือ ฝุ่นมันเกาะ แต่มันเร็วจริง
<laughs>
คือแบบไม่เกินสิบวิอ่ะ คือมันมันระเหยสามารถหยอดตัวสารหล่อลื่นได้เลยก็คือบน
เออ
Speed Cream
อืม
ที่ผมชอบแนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนร้อนนะ เดี๋ยวคนจะไม่แบบ เอ้ย ไม่เห็นมีในคลิปเลยไปแอบล้างมาแล้ว
อืม อืม
ก็มีถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ
ครับ
ส่วนอื่นๆ เป็นไงบ้างพี่อู๋ที่ได้ไปลองเล่นมาเมื่อกี้ เหมือนใหม่ไหมดีนะ
ก็ดี เหมือนไม่เลยก็เรื่องจังหวะเลี้ยวจังหวะ snap อะไรเงี้ยก็ก็ทำได้ดีขึ้น
ครับ ก็ตอนแรกมาเสียงทั้งเสียงทั้งฝุ่นตอนนี้เป็นไง
เนี่ยเนี่ย
ดูเนี่ยเขย่าขยับพี่อู๋ลอง
อ่ะไม่มีเสียงเลย
เงียบ เงียบ
อ่ะตอนแรกแบบอิดอิด
ตอนแรกเอสอาร์เอสอาร์
เอ่อ นี่มีแจ๊ะแจ๊ะอ๋อเนี่ย <laughs> เสียงจาระบีเออ
แจ๊ะแจ๊ะไม่ใช่ <laughs> เสียงจาระบี อ๋อ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำเพื่อนๆ
อ่า อืมครับ
นะครับ พี่อู๋ก็ happy กันไปนะครับ
ใช่ใช่
ตัวข้างหน้าก็แนะนำเพิ่มเติมสำหรับใครที่ตัว grip tape นะ ก็ใช้ตัว
อืม
slime
ครับถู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 ง่ายดี
ทำความสะอาดได้ ง่ายๆง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผลิตภัณฑ์ TRW Brake Cleaner นะครับ แล้วก็จาระบี ตัวนี้เป็นจาระบีขาวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองตัวก็ Made in เยอรมันนำเข้ามาจากเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ที่ช่องทาง Shopee Lazada แล้วก็ทางเพจ Facebook ของ TRW นะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับสินค้าที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่อู๋มากๆนะครับสำหรับวันนี้เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวัน
ครับ ใช่
สำหรับการถอดประกอบแล้วก็ให้ใช้สถานที่นะแล้วก็มีใช้อุปกรณ์ต้องขอบคุณมากๆนะครับพี่อู๋มาออกบ่อยมากๆจนจะเป็นช่องตัวเองแล้วนะครับ
ครับ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมาแจมใหม่
มาแจมใหม่นะ เพื่อนๆก็คอยติดตามคอนเทนต์ต่อไปแล้วกันนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Sprint's Memories ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ